ถ้าพูดถึงประเพณีของจังหวัดเลย ทุกคนคงนึกถึงประเพณีผีตาโขน แต่จริงๆแล้วยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจ นั่นก็คือประเพณีผีขนน้ำ แต่เนื่องจากประเพณีนี้ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก เราจึงต้องมี จิมมี่ สายลับผีขนน้ำ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับความเชื่อ ความศรัทธา และที่มาของประเพณีผีขนน้ำ ที่บ้านนาเส้า อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
โดยสถานที่แรกที่เราจะพาทุกคนไปรู้จักนั่นก็คือ
ศูนย์การเรียนรู้ประเพณีผีขนน้ำบ้านนาซ่าว ที่ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ก็จะมีวิทยากรคอยให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีผีขนน้ำอยู่ครับ
งานจัดทั้งหมดกี่วันเหรอครับ
งานของเราจัดทั้งหมด3มื้อ โดยปีนี้เราตรงกับวันที่ 12 13 14 บ้านเราก็จะยึดหลักของ ปฏิทินไทยเนาะ ซึ่งจะตรงกับแรม1ถึง3ค่ำของเดือน 6 ทุกปีนะคะ
ภายในงานมีกิจกรรมอะไรบ้างเหรอครับ
ภายในงานวันที่ 12 เราก็มีกิจกรรมคือการเต้น ประกวดเต้นผีขนน้ำ กับการระบายหน้ากากผีขนน้ำ คือ 15 หมู่บ้านเราสิมาแข่งขันกันนะจ๊ะ
หน้ากากผีขนน้ำทำมาจากอะไรเหรอครับ
หน้ากากผีขนน้ำก็เฮ็ดมาคือ2ไม้เนาะ ไม้แรกก็คือไม้งิ้ว ไม้ที่2ก็คือไม้ตีนเป็ด เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้ออ่อน ซึ่งเอามาใส่แล้วมันก็จะเบาสวมใส่ได้สบายจ้ะ
ช่วยบอกวิธีทำหน้ากากหน่อยครับ
วิธีการเฮ็ดหน้ากากเนาะก็สิอันเฮากระทากไม้ให้มันเป็นรูปร่าง ให้เป็นรูปร่างคือเหมือนกับอันหน้าวัวหน้าควายน่ะ แล้วเฮาก็มาทากแล้วก็ ไปตากแดดประมาณ3-7 วัน จนกว่าไม้เฮาจะมีคือน้ำมันจะออกจากไม้อ่ะ ให้มันแห้งเสร็จแล้วเฮาก็ เอาไม้น่ะมาขัดเสร็จแล้วเฮาก็เอามาระบายสีตามใจชอบบ่ว่าเฮาสิมักสีใดเฮาก็สามารถลงสีนั้นได้เลย แล้วเราก็มาเติมคิ้วเติม ตาเติมปากจั่งซี้จ้ะ
แล้วแห่ทั้งหมดกี่วันเหรอครับ
แห่ทั้งหมดก็2มื้อ มื้อแรกก็จะเป็นมื้อเริ่ม มื้อเริ่มนี่ก็จะเป็นการแห่ดอกไม้ข้าวพาม แห่ดอกไม้ข้าวพามเราก็สิแห่จากศาลเจ้าปู่ รอบหมู่บ้านจนไปฮอด วัดโพธิ์ศรี มื้อที่2ก็จะเป็นมื้อโหม มื้อโหมเราก็สิไปแห่ตั้งแต่ วัดศรีโพนแท่น แล้วก็ย่างแห่ลงมาจนฮอดวัดโพธิ์ศรี เป็นการแห่ขบวนผีขนน้ำของเรานี่จ้ะ
คุณตาช่วยเล่าตำนานของผีขนน้ำได้ไหมครับว่าเป็นมายังไงครับ
ตำนานกล่าวไว้ผีโขนน้ำน่ะเกิดจากสัตว์ วัวควายที่ตายไปเมื่อตายไปแล้ววิญญาณเขายังไม่ได้ไปเกิดเขาก็เลยล่องลอยอยู่ผู้คนที่ยังไม่ตายนี่ไปอาบน้ำไป เก็บผักเก็บฟืนอะไรนี่มันก็เป็นวิญญาณตามมาได้ยินเสียงคลิกเสียงเครบตามหลังมา ก็ได้ยินนะสมัยก่อนเนี่ยแล้วจากนั้นเขาก็เลยเอาเสียงสัญญาณของคลิกเครบนี่ก็มันเป็นวิญญาณของสัตว์เนาะว่ามันไม่เห็นตัวเนี่ยต่อมาก็คนที่ไม่ตายนี่ก็เลยว่าถ้าไม่เห็นตัวนี่ จะทำยังไงให้เห็นก็เลยทำเป็นหน้ากากขึ้นแทนให้เป็นรูปลักษณะของวัวควายเนี่ยมีหูมีเขา แล้วก็ทำหน้าตาให้เหมือนกับหน้าผีเนาะเพราะว่าเป็นผีเนี่ยเป็นวิญญาณแต่ว่าหน้าผีหน้ากากอันนี้ จะเขียนด้วยลายดอกบัวเครือ เนี่ยใส่ตรงหน้าลายดอกบัวเครือนี้ มันจะเป็นชื่อของนางพญา เป็นภรรยาเป็นมเหสีของท้าวกระพองเมืองเวียงจันทร์นี่เป็นประเพณีดั้งเดิม นะลายอันนี้จึงเอามาเป็นสัญลักษณ์นะให้ผีโขนน้ำ เอา ก่อนงานนะแรม2 ค่ำนี้ประมาณสัก3 วันนะเล่นผีโขนน้ำเพื่อขอฟ้าขอฝนแต่กำหนดจริงๆนั้นจะแรม2 ค่ำนะเดือน 6ผีโขนนี้ จะมีการบวงสรวงเนี่ยเอามาถวายเจ้าปู่ จะมีกี่ตัวกี่ตัวก็เอามาถวายเจ้าปู่มาเล่นอยู่ต่อหน้าศาลเจ้าปู่เพื่อบูชาบรรพบุรุษ เมื่อมาบวงสรวงเจ้าปู่นี่เจ้าปู่จะเรียกผีโขนน้ำนี้ต่างกับมนุษย์เรียก เขาจะเรียกว่าแมงนางงาม เนี่ย เรียกว่าแมงนางงามมาเล่นบวงสรวงแต่ละปี เพื่อประสงค์ อยากขอฟ้าขอฝนให้ตกลงมาถูกต้องตามฤดูกาล
ต่อไปนี้จะเป็นการแฝงตัว เข้าไปอยู่ท่ามกลางฝูงชน ที่มาร่วมแห่ขบวนผีขนน้ำ และนี่คือสายลับผีขนน้ำของเรา
มีอะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่ยังไม่เคยมาประเพณีผีขนน้ำไหมครับ
ก็อยากฝากคนที่บ่เคยได้มาเที่ยวบุญเดือนหกหรือ ประเพณีผีขนน้ำเนาะ มาเบิ่งมาชมกันเบิ่งจ้า
เชิญนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว บุญประจำปีผีขนน้ำ สนุก ม่วนซื่นครับ
ความอยากฝากนะความอยากฝากให้พี่น้องชาวเมืองเลย ทุกบ้านทุกคุ้มทุกหมู่หรือว่ามาแต่ทางอื่นก็ตาม บ้านนาซาวนี้มีผีขนน้ำนี้เป็น สัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้าน
อันอยากฝากว่า อยากเชิญชวนอ้ายน้องบ้านไกลเรือนเคียงอยู่ไกลๆสิได้ก็ให้หากันนั้นมาเบิ่งเด้อเจ้าปู่บ้านนาซาวนา อันเป็นแบบใด ประเพณีบ้านนาซาวเฮานะเป็นแบบใดให้พ่อเชิญมาเที่ยวมาตุ้มมาโฮมกันเนาะ
อยากฝาก ผู้บ่เคยเห็น ผีขนน้ำ ก็เชิญชวนมาเที่ยวงาน บุญประจำปีผีขนน้ำใน เดือนพฤษภาคม
นะทุกปีจะต้องมีการเล่นการบวงสรวง แต่ว่าต้องเฮ็ดตามกำหนดที่เพิ่นได้กำหนดเอาไว้คือแรมค่ำหนึ่งถึง2 ค่ำของเดือน6ทุกปี อยากฝากให้พี่น้องทุกคนที่ได้เห็นคลิปวิดีโอหรือว่าโทรทัศน์ที่ออกไปนั้นนะผีขนน้ำของเขาก็ได้ออกไปไล่ จังหวัดแล้ว เมื่อได้เห็นแล้วก็ขอเชิญพี่น้อง ที่อยู่บ้านอื่นเมืองไกล ให้เข้ามาเล่นมาม่วนมาซืนร่วมบุญร่วมทานกันกับพี่น้องชาวบ้านนาซาว
เพราะว่าผีขนน้ำเฮานะเป็นผีที่น่าฮักเด้แล้วก็กิจกรรมของเฮาก็มีหลากหลายแล้วก็ม่วนซื่นโฮแซวมากันหลายๆเด้อจ้า
อยากให้มาเบิ่งประเพณีของเจ้าปู่บ้านนาซาวนะเป็นแบบใดวิธีแบบใด เล่นแบบใด แมงหน้างามมาขึ้นมาแบบใดแล้วก็ให้มาม่วนมาซื่นให้มาเบิงวิธีกรรมของบ้านนาซาว สิม่วนบ่ สิดีบ่ให้มา หากันมาเที่ยวเด้อ
ปีหน้าอย่าพลาดคนที่บ่เคยมาให้มาเลยจ้า สิ่งนี้คือพลาดบ่ได้เลย
ขอเชิญทุกๆคนเด้อครับ